สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ เราก็จะมาแนะนำกิจกรรมนะครับ เอ่อ คาฟ่า Celebration นะครับ ว่าวันที่หนึ่ง ถึงวันที่ห้าเนี่ยที่เป็นกิจกรรม Diary Quest เนี่ยครบห้าวันเนี่ยมันทำอะไรกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วันที่หนึ่งนะครับเราก็มาคุยกับคาฟ่านะที่ลานกิจกรรมเมืองพอนเทล่านะครับ ก็คุยคุยคุย คุยเสร็จมันก็จะวาร์ปเราไปไหนก็ไม่รู้นะรอติดตามนะครับ อ่ะวาร์ปมา เอ่อแผนที่ เอ่อพอนซ้ายนะอ่า พอนเทล่าเวสเกตนะครับก็คุย คุยกับคาฟ่าที่อยู่ ตรงนี้นะครับก็มีกี่คนก็ไม่รู้เนี่ย ชุด costume ก็ น่ารักสดใสนะครับดูมีน้ำมีนวล ทีนี้เขาก็จะให้เราทำลายไอ้ตัวรอยแยกตรงนี้นะครับ ตีตีตีไป เย้ได้รับเสียงปรบมือแล้วนะครับทำลายได้แล้วก็ คุยกับสาวน่ารักต่อนะครับอ่ะ อะไรอะไรมันโผล่กลับขึ้นมาแล้วก็ มีร่าง มีร่างมนุษย์ นอนอยู่นะครับก็เข้าไปคุย อ่ะใช้แว่นขยาย ส่องดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า อ่ะจบละแค่นี้ ก็จบแล้วนะครับวันแรกสำหรับ Diary Quest Kaffa Celebration นะครับ วันนี้วันที่สองของ เอ่อ quest หรือกิจกรรม Kaffa Celebration นะครับเราก็ไปดูว่า เอ่อมันต้องทำอะไรกันบ้างนะ อ่ะอันนี้ก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี Kaffa นะครับที่ Prontera แล้วก็เดินไปตามจุดในแผนที่นะครับ ไปที่จุดเป้าหมายนะ เก็บต้นไม้นะครับ เก็บต้นไม้ก็เอามาส่งที่คาฟ่าเช่นเดิม ก็คุยกับคาฟ้านะครับส่งต้นไม้อ้าววาร์ปไปไหนแล้วล่ะ อ่ะเราก็ตามไปต่อนะครับ ก็ทำไมวาร์ปไปไกลจัง กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มในเดือนมกราคมนะครับของ เออเป็นกิจกรรม New Year นะอ่าของสี่นะครับ อ่ะเราก็มาถึงจุดหมายแล้วอ่ะ ก็จะมีกลุ่มสาวคาฟ้าอยู่นะครับก็คุยคุยกันต่อไป อ่ะตกใจอะไรกันเถอะ ตกใจอะไรกันไม่รู้อ่ะ อ่ะมีอะไรมามีชุดดำ ชุดดำมาทำไมแล้วก็ไปแล้ว อ่ะก็ จบไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับกิจกรรม Alpha Celebration วันที่สองนะครับ เปิดรางวัลกล่องสุ่ม
วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับของ quest Alpha Celebration ก็มาคุยกับตู้ไปรษณีย์นะครับ อ่าแล้วเราก็เดินตามจุด quest ก็มาคุยกับคาฟ้านะครับ คุยกับคาฟ้าก็จะโดนว้าไปอีกที่หนึ่ง อ่ะตอนนี้เราก็อยู่เมืองอันเดบารันนะครับก็ เดินไปตามจุด quest อีกเช่นเคย ก็เดินไปยังจุดหมายปลายทางนะครับ จะถึงละ ก็มาคุยกับ สาวสวยคาฟ้าอีกคนหนึ่ง เราก็ตามเธอไปนะครับตามจุดที่กำหนด คืออะไรวะ ตอนนี้ก็มาอยู่ อยู่จุดตรงนักบวชนะครับ อ่ะวาร์ปไปไหนกันเนี่ย วาร์ปแล้ววาร์ปอีกนะ ตอนนี้มาอยู่ในแผนที่ ปราสาทกิลนะครับ อะไรคาฟ้าถูกขัง เราต้องช่วยเหลือเธอเหรอหรือยังไง ก็คุยคุยไปก่อน อ่ะ วาร์ปกลับไปไหนกันละเนี่ย อ๋อแค่ แค่เข้าไปดูเฉยๆเมื่อกี้นะครับ ก็กลับออกมาก็จบ quest ละนะครับจบ quest วันที่สาม วันที่สี่ของ quest เอ่อ คาฟ้า Celebration นะครับก็ เริ่มต้นที่เอ่อเมืองอันเดบารันนะก็คุยกับสาวคาฟ้านะครับ คุยเสร็จก็ เดินไปตามจุดที่กำหนดไว้ สามารถดูได้ในแผนที่เลยนะ แล้วก็คุย คุยกับ เอ็น พี ซี ผู้ชายที่นั่งอยู่นะครับ แล้วก็กลับมาคุยกับ สาวน้อยคาฟ้าอีก ทีหนึ่ง แล้วก็ไป ไปจุดที่แผนที่นะครับ มุมบนซ้ายนะ ตามจุดในแผนที่เลย ก็น่าจะอยู่หน้าโบสถ์มั้ง อ้าวโดนวาร์ปไปไหนกันเนี่ย มีแต่วาร์ปอ่ะวาร์ปมาที่เดิมนะครับ ก็ ปราสาทกิวออันนี้น่าจะเป็นพื้นที่กรงขังบ้าง เมื่อกำจัด กำจัดเสร็จแล้วกำจัดชายชุดดำก็เข้ามาคุยนะครับ เข้ามาคุยกับสาวนักรบนะ ที่อยู่หลังลูกกรง จะไปไหนต่อเนี่ย อะไรวะ อันเนี้ย เก็บศพเหรอ เก็บศพหรือไง เก็บศพชายชุดดำเรียบร้อยแล้ว อ๋อ หากุญแจ หากุญแจจากชายชุดดำนะ เพื่อปลดล็อกลูกกรงตรงนี้ อ่า แล้วก็ใช้ค้อนทุบ ใช้ค้อนทุบเสร็จก็ ออกมาที่พอนเทล่านะ คุยกับสาวคาฟ้าอีกทีหนึ่ง ก็จบแล้วนะครับสำหรับ quest วันที่สี่นะคาฟ้า Celebration วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคาฟ้า Celebration วันที่ห้านะครับ วันสุดท้าย เราก็ไปเริ่มกันนะครับ ก็ดูตามจุดในแผนที่นะ มันจะมีจุด quest อยู่นะครับ เราก็เดิน เดินไปที่จุดเป้าหมายนะ ก็จะมีภารกิจให้ทำมาแล้วนะครับสำหรับวันสุดท้าย ก็คุยกับสาวสาวสวยนะครับ ทำอะไรต่อ กำจัด กำจัดศัตรูกำจัดชายชุดดำ เกิดอะไรขึ้น ชายชุดดำทั้งหมดก็ ปลอมตัวมานะครับคือสาวคาฟ้าปลอมตัวมานะตอนนี้ เมื่อกี้เป็นชายชุดดำอยู่ ก็คุยกับสาวชุดแดงนะครับแล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก มาดูกัน จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันที่ห้านะ ก็จะได้รับ เอ่ออะไรอะ ไอเทม ไอเทมหมวกกาชาปะไม่รู้อ่ะเราลองมาเปิดดูว่ามันได้อะไรนะครับ อ๋อ อ๋อเลือกได้เลือกได้หนึ่งอย่างอ๋อ เออตอนแรกคิดว่าได้เลยนะครับ คือเราต้องเลือกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น on status บวกห้า เป็นคล้ายๆกิฟติดผมนะครับ on status บวกห้า max เอช พี บวก สี่พัน นะ ฝากสมุดจะได้รับ max เอช พี บวก หกสิบ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นมงกุฎนะครับ ของผู้ชาย ก็ on status บวกห้า เช่นกันนะครับ max เอช พี บวก สี่พัน นะ แล้วก็ฝากสมุดเหมือนกันเลย max เอช พี บวก หกสิบ ก็ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกอันไหนสวยงามก็เอาที่ถูกใจเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นกิฟติดผมนะ อยากได้ทั้งสองอันอะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เรายังไม่เลือกอ่ะ สำหรับกิจกรรม คาฟ่า Celebration ก็สิ้นสุดแล้วนะครับ ห้า วันนะครับ ก็หวังว่าก็จะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะ กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังทำกิจกรรมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ